จากที่เคยนำเสนอเป็นคลิปไปนะครับ สำหรับรถ N Pro นะครับ ใส่กับเครื่องแต่งเครื่อง Modify นะครับ โดยเฉพาะรถ Sonic นะครับ มันจะออกอาการเยอะ ไล่นมหนู ให้ลงตัวได้ยากนะครับ ด้วยลักษณะของเข็มเร่งที่ มันติดมานะมันไม่เหมาะสม กับเครื่องยนต์ที่เราแต่งนะครับ เพราะด้วยลักษณะของมันนะ ถ้าเราไล่ ช่วงต้นพอดีนะครับ ช่วงต้นพอดีต้นกลางได้นะครับ ไม่สะอึก น้ำมันพอดี แต่เราจะไปเจอปัญหานะครับ ช่วงก่อนท้ายนะครับ ก่อนท้ายคันเร่งเนี่ยช่วงนี้นะครับ เข็มมันจะมีลักษณะที่กิ่วนะครับ ตรงปลายเล็บผมนะครับ ตรงนี้มันจะกิ่ว แล้วตัวนี้มันจะอ้วนนะครับ ซึ่งถ้ามันมาเจออยู่ช่วงนี้นะครับ เวลาเราเปิดคันเร่งช่วงนี้มันก็ยังพอดีอยู่นะครับ แต่เวลาเราเปิดคันเร่งสุดเนี่ย มันมาเจอในจุดที่อ้วน พอมันอ้วนแล้วมันก็ ทำให้น้ำมันนะครับ บางนะครับ คือท้ายมันบางท้ายมันแหบนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้พอเรา รู้อาการเราจะอยากจะแก้ช่วงท้ายนะครับ ท้ายมันบางท้ายมันแหบ เราก็เลยไปเพิ่ม ตัวเมนนะครับ ตัวน้ำมันตัวเมนตัวนี้นะ พอเราไปเพิ่มปุ๊บ ช่วง ที่มันเคยมีปัญหานะครับ ก็คือมันวิ่งลึกวิ่งดีเลย หายเลยนะครับ แต่ในช่วงหัวคันเร่งนะครับ ช่วงหัวคันเร่ง ติดง่ายเดินเบาได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงหัวคันเร่งช่วง เกินหัวคันเร่งไปหน่อยหนึ่งรถมันจะมีอาการหนานะครับ มีอาการสะอึก มีอาการสะดุดนะครับ บางคันก็คือรัวปั๊บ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 นะครับ นอกจากเราจะยกคันเร่งสุด มาในจุดช่วงนี้นะครับ มันถึงจะโอเคนะครับ ก็ อันนี้คือลักษณะของ เดิมๆมัน ทีนี้การแก้ไขนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปหลายครั้งนะครับ ว่าให้ใช้ เข็มเร่ง แก้อาการตัวนี้นะครับ ซึ่งรูปทรงนะครับของมัน มันจะไม่มีกิ่วช่วงนี้เหมือนเข็ม N Pro นะครับ ช่วงนี้มันจะไม่มีกิ่วนะครับ คือ จากโคนจดปลายเนี่ย มันทำ slope องศาได้พอดีนะครับ แล้ว ในช่วงที่มัน เคยมีอาการนะครับ เคยมีอาการสะอึกนะครับ ช่วงนี้นะครับ มันแก้ได้ด้วยเข็มเร่งตัวนี้เลย มาทดแทนแล้วมันแก้อาการได้เลย แต่ มันไม่ง่าย ขนาดนั้นนะครับ คือ เราจะถอดออกแล้วเราเอาตัวนี้มาใส่ได้เลยเนี่ย มันไม่สามารถใส่ได้นะครับ มันจะมีวิธีการอยู่